สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel นะครับ คลิปนี้เรามาทำข้อสอบกวในรายวิชา Electrical Design System นะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ อี พี ที่ แปด เราทำกันถึงที่ข้อ หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำที่ข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับ มาเริ่มที่ข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กันเลยนะครับ สายไฟ เอ็กซ์ แอล พี อี ชนิด สี่ คอนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สี่สิบ มิลลิเมตร นะครับ จำนวน ยี่สิบ เส้น วางแบบเรียงชิดติดกันจะต้องใช้รางเคเบิลขนาดกว้างอย่างน้อยที่สุดเท่าใด ข้อนี้เขาถามขนาดของรางเคเบิลนะครับ สมมุติว่าเรามีรางเคเบิลนะครับ แล้วก็มีสายเรียงกันนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ เส้น ทีนี้เราต้องการหาขนาดของรางนะครับ ก็คือหาขนาดของรางตรงนี้ผมแทนเป็นค่า x ถ้าเราจะรู้ขนาดของรางได้ เราต้องรู้ขนาดของ diameter ของสายไฟนะครับ ซึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้ว ทีนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบ เส้น ก็คือ x เท่ากับ สี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบ นะครับ เมื่อคูณออกมาก็จะได้เท่ากับ แปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของรางเราอย่างน้อยก็ต้องมากกว่า แปดร้อย นะครับ ในโจทย์ของเราก็คือมี เก้าร้อย นะครับ น้อยสุด เพราะฉะนั้นขนาดรางที่ใช้ก็คือ เก้าร้อย มิลลิเมตร นะครับ ตอบข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ สายไฟระบบแรงต่ำที่สามารถเดินควบได้ใช้สายมากกว่า หนึ่ง เส้นต่อเฟส ต้องมีขนาดไม่เล็กกว่าเท่าใด ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนะครับ ต้องไม่น้อยกว่า ห้าสิบ สแควร์มิลลิเมตรนะครับ ให้เพื่อนๆดูหน้านี้นะครับ การเดินสายควบนะครับ ในวงจรที่มีการใช้ไฟฟ้ามากๆนั้น พิกัดกระแสของสายไฟเส้นเดียวอาจจะไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องใช้สายหลายเส้นต่อขนานกัน ซึ่งเรียกว่าสายควบ สายไฟฟ้าที่ใช้เดินควบกันปลายสายทั้งสองด้านของเฟสเดียวกันต้องต่อเข้าด้วยกันนะครับ จากรูปภาพนี้นะครับ อย่างเช่นเฟส A นะครับ เฟส A เขาจะเดินสายควบทั้งหมด สอง เส้นนะครับ โดยเดินผ่านทางนี้ แล้วก็ผ่านทางนี้มาด้วยนะครับ เขาก็จะมาเข้าที่เป็นเฟส A เหมือนกันนะครับ ส่วนเฟส B ก็เช่นกันนะครับ ก็เดินจากทางนี้มาทางนี้นะครับ ก็จะมาเข้าที่เฟสเดียวกันนะครับ ข้อกำหนดสำหรับการใช้สายควบมีดังนี้นะครับ ต้องเป็นตัวนำที่มีขนาดตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ สายไฟที่ใช้เดินควบได้นั้นต้องเป็นสายไฟชนิดเดียวกัน และก็สายไฟที่ใช้ต้องมีความยาวเท่ากัน ลักษณะการเดินสายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือข้อกำหนดของการเดินสายควบ ไปต่อที่ข้อ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ วงจรไฟฟ้าแรงต่ำ สาม เฟส สี่ สาย จำนวน หนึ่ง วงจร ใช้สายหุ้มฉนวน พี วี ซี ขนาด ห้าสิบ สแควร์มิลลิเมตร เดินร้อยท่อ พี วี ซี ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กระแส หนึ่งร้อย แอมป์ จะมีค่าแรงดันตกมีค่าเท่าใด ข้อนี้เขาถามหาค่าแรงดันตกนะครับ ในการหาค่าแรงดันตก ผมจะคำนวณอยู่ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบที่โจทย์ไม่ได้บอกค่า power factor นะครับสำหรับโจทย์ที่ไม่ได้บอกค่า power factor นะครับ ผมจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณหาแรงดันตกนะครับ จะสามารถใช้ได้ทั้งแบบ หนึ่ง เฟส แล้วก็ สาม เฟสนะครับ ก็คือ วี ดี เท่ากับ วี ดี ที คูณ I คูณ L แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ วี ดี ก็คือแรงดันตกในวงจรมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ วี ดี ที ก็คือค่าแรงดันตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งจะมีตารางให้อยู่แล้ว มีหน่วยเป็นมิลลิโวลต์ต่อแอมป์ต่อเมตรนะครับ ส่วน I ก็คือกระแสในวงจร ส่วน L ก็คือความยาวของสายนะครับ ค่า วี ดี ที เราก็สามารถหาได้จากตารางเหล่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของสาย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล พี อี หรือว่า พี วี ซี นะครับ ก็จะมีขนาดสายให้ทุกขนาดนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเป็นแบบ หนึ่ง เฟส แล้วก็ สาม เฟส เราสามารถเทียบตารางนี้เพื่อไปแทนสูตรนั้นได้นะครับ ดังนั้นข้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ หาได้จากสูตร วี ดี เท่ากับ วี ดี ที คูณด้วย I คูณด้วย L แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ วี ดี ที นะครับ มีค่าเท่ากับ อันนี้เราก็ไปดูที่ตารางนะครับ สาย พี วี ซี ขนาด ห้าสิบ สแควร์มิลลิเมตรนะครับ จากโจทย์ของเรานะครับ เป็นสาย พี วี ซี ขนาด ห้าสิบ สแควร์มิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบ สาม เฟส แกนเดี่ยว จากตารางเราก็เลือกที่สาย ห้าสิบ เบอร์ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็นแบบ สาม เฟส แบบ สาม เฟส ติดตั้งในกลุ่มที่ หนึ่ง ที่ สอง ก็คือ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ค่า วี ดี ที เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า ค่า วี ดี ที เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า มิลลิโวลต์ต่อแอมป์ต่อเมตรนะครับ เราได้ค่าทุกอย่างครบแล้วเราก็แทนสูตรนะครับ ค่า วี ดี ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย แอมป์ คูณด้วยความยาวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หารด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หารด้วย หนึ่งพัน กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบหกจุดหกห้า โวลต์นะครับ คำตอบคือข้อหนึ่ง กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เท่ากับ สิบสองจุดเจ็ดห้า โวลต์ คำตอบข้อนี้คือข้อสองนะครับ ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยสิบสี่ วงจรไฟฟ้าแรงต่ำ สาม เฟส สี่ สาย จำนวน หนึ่ง วงจร ใช้สายหุ้มฉนวน เอ็กซ์ แอล พี อี ขนาด สามสิบห้า สแควร์มิลลิเมตร เดินร้อยท่อโลหะ ยาว หนึ่งร้อย เมตร กระแส หนึ่งร้อย แอมป์ จะมีค่าแรงดันตกมีค่าเท่าใด ข้อนี้ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ก็คือ วี ดี เท่ากับ วี ดี ที คูณ I คูณ L หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ สำหรับค่า วี ดี ที เราต้องหาจากตาราง โจทย์เขาให้เป็นสาย เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ ขนาด สามสิบห้า สแควร์มิลลิเมตร สามเฟส สี่สาย เป็นสายแกนเดี่ยวนะครับ ตารางนี้เป็นตารางของสาย เอ็กซ์ แอล พี อี นะครับ เป็นสายแกนเดี่ยว ของเราก็คือสายเบอร์ สามสิบห้า เป็นแบบ สาม เฟส ติดตั้งในกลุ่มที่ หนึ่ง ที่ สอง เพราะฉะนั้นค่าที่ต้องนำไปใช้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ค่า วี ดี ที เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิโวลต์ต่อแอมป์ต่อเมตร เมื่อได้ค่าครบแล้วเราก็ทำการแทนค่านะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณด้วยแอมป์คือ หนึ่งร้อย คูณด้วย L คือ หนึ่งร้อย แล้วก็หาร หนึ่งพัน นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ คำตอบคือข้อ หนึ่ง ไปต่อที่ข้อ สิบห้า ระบบไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ โวลต์ หนึ่ง เฟส สอง สาย จ่ายไฟให้โหลด สี่สิบ แอมป์ ศูนย์จุดแปด power factor lagging เดินในท่อโลหะในอากาศ ความยาวสายเท่ากับ หกสิบ เมตร จงหาแรงดันตกในสาย กำหนดให้สายไฟ กำหนดให้สายไฟฟ้า พี วี ซี มก สิบเอ็ด ขีดสองห้าห้าสาม ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด สิบหก สแควร์มิลลิเมตร ซึ่งมีค่า R เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่สาม โอห์มต่อกิโลเมตร และค่า X เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง โอห์มต่อกิโลเมตร อันนี้โจทย์ให้ค่า power factor มานะครับ เราจะต้องใช้อีกสูตรหนึ่ง สำหรับการหาแรงดันตกคร่อมในสายไฟกรณีที่โจทย์ให้ค่า power factor มานะครับ ผมจะหาจากสูตรนี้นะครับ กรณีที่เป็น หนึ่ง เฟส สอง สาย ผมจะหาจาก วี ดี เท่ากับ สอง ไอ แอล R cos theta บวก X cos theta นะครับ ส่วนถ้าเป็น สาม เฟส สี่ สายจะหา วี ดี จาก root สาม ไอ แอล R cos theta บวก X sin theta นะครับ I ก็คือค่ากระแส L ก็คือค่าความยาวของสายไฟนะครับ ส่วน R ก็คือค่า resistance มีหน่วยเป็นโอห์มต่อเมตรนะครับ ส่วน X ก็คือค่า reactance นะครับ เป็นหน่วยโอห์มต่อเมตรเหมือนกัน ครับผมข้อ สิบห้า เขาให้ค่า power factor มานะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด แต่ว่าเป็นสายแบบ แต่ว่าเป็นไฟแบบ หนึ่ง เฟส สอง สายนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็คือ วี ดี เท่ากับ สอง ไอ แอล R cos theta บวกด้วย x sin theta นะครับ ค่า I เรารู้แล้ว ค่า L เรารู้แล้ว R ก็รู้แล้วนะครับ X ก็รู้แล้ว cos theta เราก็รู้จาก power factor ทีนี้เราก็หา sin theta นะครับ ถ้าเราเรียนค่าประกอบกำลังนะครับ เราจะรู้ว่า cos theta จะเท่ากับ power factor นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด ทีนี้เราอยากรู้ค่ามุมนะครับ มุม theta เราก็หาได้จาก arc cos ถูกไหมครับ arc cos ศูนย์จุดแปด กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ arc cos ศูนย์จุดแปด ก็จะได้เท่ากับ สามสิบหกจุดแปด องศานะครับ มุมที่ได้ ทีนี้เราได้มุมแล้วเราก็มาแทนค่าหา sin theta นะครับ sin theta ก็จะเท่ากับ sin สามสิบหกจุดแปด องศา กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุ จุดห้าเก้าเก้า นะครับ อันนี้คือ sin เซตาค่า R กับค่า X มีแล้วแต่ว่าต้องทำให้เป็นต้องทำให้เป็นหน่วยโอห์มต่อเมตรนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นโอห์มต่อกิโลเมตร เราก็ทำการหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวเราแทนสูตรกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น วี ดี ก็จะเท่ากับ สอง คูณด้วย I I คือ สี่สิบ คูณด้วย L L คือ หกสิบ จากนั้น R เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่สาม ทำให้เป็นโอห์มต่อเมตรนะครับ ก็คือหารด้วย หนึ่งพัน แล้วก็คูณด้วย cos theta ก็คือ ศูนย์จุดแปด บวกด้วย x reactance ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ หารด้วย หนึ่งพัน เพื่อทำให้เป็นโอห์มต่อเมตร แล้วก็คูณด้วย sin theta sin theta ก็คือ ศูนย์จุดห้าเก้าเก้า นะครับ จากนั้นทำการกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ เมื่อเรากดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดเก้า โวลต์นะครับ คำตอบก็คือข้อหนึ่ง ไปต่อที่ข้อ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ระบบไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ โวลต์ หนึ่ง เฟส สอง สาย จ่ายไฟให้โหลด สี่สิบ แอมป์ ศูนย์จุดแปด power factor lagging เดินในท่อโลหะในอากาศ ความยาว หกสิบ เมตร จงหาเปอร์เซ็นต์แรงดันตกในสาย กำหนดให้ใช้สาย พี วี ซี มก สิบเอ็ด ขีดสองห้าห้าสาม ไอ ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด สิบหก สแควร์มิลลิเมตร ซึ่งมีค่า R เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่สาม โอห์มต่อกิโลเมตร ค่า X เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง โอห์มต่อกิโลเมตร ข้อนี้โจทย์เหมือนข้อ สิบห้า เลยนะครับ แต่ว่าเขาถามเปอร์เซ็นต์แรงดันตก การหาเปอร์เซ็นต์แรงดันตกสูตรก็คือเปอร์เซ็นต์ วี ดี drop นะครับ เท่ากับค่าแรงดันตกหารด้วยค่าโวลต์ ค่าหารด้วยค่าแรงดันคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แทนสูตรเข้าไปเลยครับ ค่า วี ดี เรารู้อยู่อยู่ค่า วี ดี เราทราบจากข้อ หนึ่งร้อยสิบห้า อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ห้าจุดเจ็ดเก้า โวลต์หารด้วย สองร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เท่ากับ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนะครับ ไปต่อที่ข้อ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด ถามว่าระบบไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ ทับ สี่ร้อย โวลต์ สาม เฟส สี่ สาย จ่ายไฟให้โหลด สี่สิบ แอมป์ ศูนย์จุดแปด power factor lagging เดินในท่อโลหะในอากาศความยาว หกสิบ เมตร จงหาค่าแรงดันตกในสาย กำหนดให้ใช้สายไฟ พี วี ซี มก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ไอ ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด สิบหก สแควร์มิลลิเมตร ซึ่งมีค่า R เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่สาม โอห์มต่อกิโลเมตร ค่า X เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง โอห์มต่อกิโลเมตร ข้อนี้โจทย์เหมือนข้อ สิบหก นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่จากระบบ หนึ่ง เฟส สอง สายเป็น สาม เฟส สี่ สาย เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ในการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สำหรับ สาม เฟส สี่ สายนะครับ สูตรก็จะเป็น วี ดี เท่ากับ รูท สาม นะครับ ไอ แอล R cos theta บวกด้วย x sin theta ค่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ค่า I ค่า L ค่า R ค่า cos ค่า x ค่า sin เราใช้ค่าเดิมได้เพียงแค่เปลี่ยนข้างหน้าเป็น root สามนะครับ ก็สามารถแทนค่าได้เลย เอาค่าเดิมมามาใส่นะครับ ก็จะเป็น root สาม I ก็เท่ากับ สี่สิบ L คือ หกสิบ แล้วก็คูณอยู่กับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่สาม หาร หนึ่งพัน คูณด้วย ศูนย์จุดแปด แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง หารด้วย หนึ่งพัน แล้วก็คูณด้วยไซน์เซตาก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเก้าเก้า เมื่อกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดศูนย์สอง โวลต์นะครับ คำตอบคือข้อสอง ไปที่ข้อ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ระบบไฟฟ้า สองร้อยสามสิบทับสี่ร้อย โวลต์ สามเฟส สี่สาย จ่ายไฟให้โหลด สี่สิบ แอมป์ ศูนย์จุดแปด power factor lagging เดินในท่อโลหะในอากาศ ความยาวของสาย หกสิบ เมตร จงหาค่าเปอร์เซ็นต์แรงดันตกในสาย กำหนดให้ใช้สายไฟ พี วี ซี มก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด สิบหก สแควร์มิลลิเมตร ซึ่งมีค่า R เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ โอห์มต่อกิโลเมตร ค่า X ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง โอห์มต่อกิโลเมตร ข้อนี้ก็คือโจทย์ข้อ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาถามหาค่าเปอร์เซ็นต์แรงดันตกนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเปอร์เซ็นต์แรงดันตกก็จะเท่ากับค่าแรงดันตกหารด้วยค่าโวลต์คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ ค่าแรงดันตกก็คือ ห้าจุดศูนย์สอง หารด้วยค่าโวลต์ก็คือ สี่ร้อย โวลต์ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำตอบคือข้อ หนึ่ง ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ระบบไฟฟ้า สองร้อยสามสิบทับสี่ร้อย โวลต์ สามเฟส สี่สาย กำหนดให้ใช้สายไฟฟ้า พี วี ซี มก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เดินร้อยท่อโลหะเกาะผนัง จ่ายไฟให้โหลด แปดสิบ แอมป์ กำหนดแรงดันตกในสาย สามเปอร์เซ็นต์ และสายขนาด สามสิบห้า สแควร์มิลลิเมตร จงหาความยาวสูงสุด ข้อนี้ไม่ได้บอก power factor มานะครับ เราก็จะกลับไปใช้สูตรสูตรแรกของต้นคลิปนะครับ กรณีที่โจทย์ไม่บอกค่า power factor มา แล้วก็โจทย์ให้แรงดันตก สามเปอร์เซ็นต์ ขั้นแรกเราต้องแปลง สามเปอร์เซ็นต์ ของแรงดันตกตัวนี้มาเป็นค่าแรงดันตกก่อนนะครับ จากสูตรนะครับ เปอร์เซ็นต์แรงดันตกเท่ากับ วี ดี หารด้วย V คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องการหา วี ดี นะครับ แล้วก็ย้ายสมการก็จะได้เปอร์เซ็นต์ วี ดี คูณด้วยโวลต์ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แทนค่าเข้าไปก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สี่ร้อย โวลต์ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง โวลต์ ทีนี้โจทย์ในต้นคลิปนะครับ กรณีที่โจทย์ไม่บอกค่า power factor มา โจทย์ก็คือ วี ดี เท่ากับ วี ดี ที คูณ I คูณ L แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน ทีนี้เราหาค่า วี ดี ที ก่อนนะครับ จากตารางครับ จากโจทย์ของเรานะครับ เป็นสาย พี วี ซี แกนเดี่ยว สาม เฟส สี่ สายนะครับ สายเบอร์ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นค่า วี ดี ที ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ ค่า วี ดี ที ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม มิลลิโวลต์ต่อแอมป์ต่อเมตรนะครับ ทีนี้เรารู้ค่า วี ดี ที แล้ว รู้ค่า วี ดี รู้ค่า I แต่ยังไม่รู้ค่า L นะครับ เราก็สามารถย้ายสมการหาค่า L ได้ เพราะฉะนั้นค่า L ก็จะเท่ากับค่า วี ดี คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วยค่า วี ดี ที แล้วก็หารด้วยค่า I นะครับ แทนสูตรเข้าไปนะครับ วี ดี ก็คือ วี ดี ก็คือ สิบสอง โวลต์ คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วย วี ดี ที ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คูณด้วยแอมป์ก็คือ แปดสิบ แอมป์นะครับ จากนั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อสองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ท่อร้อยสายโลหะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ มิลลิเมตร ต้องการร้อยสาย เอ็น วาย วาย แกนเดี่ยวขนาดแควมิลลิเมตร ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าตัดท่อ จะร้อยสายได้กี่เส้น อันดับแรกนะครับ เราหาพื้นที่หน้าตัดของท่อก่อนนะครับ แล้วค่อยหาพื้นที่หน้าตัดของสายไฟ แล้วทีนี้ค่อยมาคิดว่าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะเดินได้กี่เส้น พื้นที่หน้าตัดท่อนะครับ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ พาย r กำลังสอง เราไม่รู้ r แต่เรารู้ d เราก็สามารถหาได้นะครับ ก็คือ สี่สิบ หาร สอง กำลังสอง กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ตารางมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ต้องการร้อยสาย เอ็น วาย วาย แกนเดี่ยวขนาด หก สแควร์มิลลิเมตร เราก็ไปดูตารางของสาย เอ็น วาย วาย นะครับ เบอร์ หก มีพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่ หรือมี diameter เท่าไหร่นะครับ ครับผมตารางนี้จะเป็นตารางที่บอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางและพื้นที่หน้าตัดของสายไฟนะครับ บอกทั้งเส้นผ่านศูนย์กลางและพื้นที่หน้าตัด ของเราก็คือสาย เอ็น วาย วาย เป็นแบบ หนึ่ง คอนะครับ สายเบอร์ หก ก็คือตัวนี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ สิบเอ็ด มิลลิเมตร แล้วก็บอกพื้นที่หน้าตัดมาด้วย ถ้าบอกพื้นที่หน้าตัดมาด้วยเราก็ง่ายครับ ไม่ต้องไปคำนวณใหม่ ก็คือ หนึ่ง เส้นจะเท่ากับ เก้าสิบห้า ตารางมิลลิเมตรนะครับ สำหรับสาย เอ็น วาย วาย หนึ่ง คอ จากตารางเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้ว่าพื้นที่หน้าตัดของ เอ็น วาย วาย หก สแควร์มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบห้า สแควร์มิลลิเมตร หรือว่าตารางเมตรนะครับ ทีนี้เราได้สองค่านี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท่อที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าตัดท่อจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คิดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าตัดท่อนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งสองห้าหก คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เท่ากับ ห้าร้อยสองจุดสี่ ตารางมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้สายของเราหนึ่งเส้นก็ เก้าสิบห้า ตารางมิลลิเมตร อยากรู้ว่าได้กี่เส้นนะครับ จำนวนสายที่ร้อยได้นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยสองจุดสี่ หารด้วย เก้าสิบห้า กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ เท่ากับ ห้าจุดสองแปด เส้นนะครับ ก็ประมาณ ห้า เส้น เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือข้อสามนะครับ คือ ห้า เส้น ครับผมสำหรับการทำข้อสอบรายวิชา Electrical System Design วันนี้ก็ขอจบไว้ที่ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนนะครับ ใน อี พี ที่ เก้า เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ที่ สิบ ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ